ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ดีเจมะตูมตอบกลับทุกดราม่าสภาพล่าสุดโทรมจนจำแทบไม่ได้ ล่าสุดวันนี้บนอินสตาแกรมของดีเจมะตูมเตชินได้มีการโพสต์ข้อความประกาศไลฟ์สด พร้อมเปิดใจในทุกๆเรื่องที่เป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งระหว่างที่เจ้าตัวได้ไลฟ์นั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมรับฟัง เป็นจำนวนกว่าหมื่นคนเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าสิ่งที่ตูมอยากบอกและไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนคือตูมมีการดื่มแอลกอฮอล์ในห้องจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่ได้มาจากโรงแรม แต่เป็นเพื่อนๆที่ตามมาทีหลัง ซึ่งเขาก็หิ้วตามมา ตูมยอมรับว่าตูมทำผิด แต่ตูมจะไม่ฟื้น ว่าใครเป็นคนเริ่ม ใครเป็นคนเปิด ตูมขอยอมรับผิดคนเดียว และสำหรับกรณีข้าวโอ๊ต ตูมขอโทษจริงๆ ไม่เคยให้สัมภาษณ์ว่ามีเพื่อนดารามางาน เพราะตูมไม่ทราบมาก่อนว่าข้าวโอ๊ตคือดารา ตูมรู้แค่ว่าเขาเป็นแฟนของน้องสาวคนหนึ่งที่ตูมสนิทต้องขอโทษน้องด้วยนะครับ ที่ทำให้น้องต้องติดเชื้อไปด้วย จะใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่ได้ เพราะตูมรู้ หากมันมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในงานมันจะเป็นยังไง แต่ตูมขอใช้คำว่าไร้ความรับผิดชอบ ไร้จิตสำนึกต่อสังคม ส่วนเรื่องที่บอกว่าตูมติดเชื้อมานานแล้ว และโดนสั่งไม่ให้ไปร่วมงานวันเกิด อันนี้ตูมบอกว่าไม่เป็นความจริงแน่นอน เพราะถ้าตูมติดมานานตอนนั้น ปอดตูมคงพังไปแล้ว นั่นเองละค่ะ